ช่วงวันที่ 14 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะเฮาก็ได้มีโอกาสออกบูธจ้า บูธได้รอบนี้นะคะเฮาก็ได้มีสินค้าไปขายค่ะบ่ว่าสิเป็นส้มผักค่ะ อันนี้คั้นใหม่ๆสดๆเลยจ้ะ และก็ตามมาด้วยปลาส้มนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นของดีของบ้านเราใหม่หมู่ที่ 3 เลยค่ะ ไม่ว่าจะไปกี่ปีกี่ปี เราก็จะมีตัวนี้ไปขายไม่ว่าจะมากจะน้อย เราก็จะทำไปร่วม ไม่ว่าจะเป็นปลาตัวนะ และก็ตามมาด้วยปลาก้อนเด้อจ้า
คะ
และก็มีส้มไข่ปลานำด้วยค่ะที่สำคัญค่ะ 3 อย่างนี้ค่ะขาดบ่ได้เลยสำหรับของดีบ้านเราใหม่หมู่ที่ 3 นะคะ สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้เลยเด้อค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีหลายราคาให้เราเลือกได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะเอาไปเป็นของฝากนะคะ หรือว่าจะเอาไปทำกินภายในครัวเรือนเรา ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ บอกเลยว่ามีหลายราคานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะ อยากจะตอบข้อสงสัยกับแม่ๆหลาย ๆ บ้านนะคะ หรือว่าลูกค้าหลาย ๆ คนที่เข้ามาซื้อปลาส้มเราค่ะ ถามว่าเปรี้ยวหรือยังนะคะ พร้อมทานหรือยังอยากจะบอกว่าถ้าพร้อมทานไม่ชอบเปรี้ยวมาก
อย่าง
ต้องกินวันนั้นที่ซื้อไป ถ้าอยากให้เปรี้ยวมากก็ต้องกินวันถัดไปนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้ปลาส้มไม่เปรี้ยวมากนะคะ หรือถนอมอาหารให้อายุยาวนานมากยิ่งขึ้น ก็เอาไปใส่ตู้เย็นเท่านั้นเอง จะใส่ช่องฟิตก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ และที่สำคัญหลายคนถามเข้ามาว่า คนขายเด้กินบ่โอ้ยบ่ต้องห่วงเลยจ้ะ อันนี้ล่ะค่ะ คนกินจ้ะ เพราะว่าก่อนที่ออกจำหน่ายนะคะ
จ้า
หรือขายสินค้าในแต่ละเทื่อค่ะ แม่ค้าก็ต้องเป็นคน test ก่อนอยู่แล้วว่ามันโอเค มันอร่อยหรือยังเพื่อที่สินำไปขายให้ลูกค้านะคะ ถามว่าเฮ็ดแบบใดแซ่บอันนี้แล้วแต่คนค่ะบอกเคล็ดลับนิดนึงสำหรับแม่ค้าเองนะคะ มักปลาโตจ้ะปลาโตนะคะค่ะไผบ่มักทอด เอาไปห่อใบตองเด้อจ้ะแล้วก็เอาไปปิ้ง บอกเลยว่าสุดยอดมากค่ะ และต้องขอขอบคุณค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ท่านได้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมที่บูธปลาส้มของเราค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ต้องขอบพระคุณมากค่ะสำหรับปีนี้ขอพักไว้ก่อนประมาณนี้ค่ะ ส่วนปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย